หลังจากคลิปเมื่อวานที่ผมมาให้ดูว่าทางน้ำมันเอ่อล้นออกมาที่ถนนด้านนอกนะครับ อันนี้ที่ ถนนส่วนกลางใกล้บ้านของผมริโชคนะครับผม ก็วันนี้ดูระดับน้ำนี่ถือว่าเยอะนะ อันนี้ถือว่าเยอะแล้ว นะครับ ก็ดูตรงนี้นะ ผมจะให้ดูว่าผมแก้ด้วยวิธีใดนะครับ เนี่ย ก็เมื่อวานนี้ได้คุยกับ คนเพชรบูรณ์คุณน้าท่านหนึ่ง นะครับ ก็ถามว่าต้องทำยังไงแก้ยังไง คุณน้าเขาเป็นอดีตข้าราชการปลดเกษียณซื้อที่อยู่ใกล้ๆบ้านผม แล้วก็ อ่าเป็นคนเพชรบูรณ์ผมก็บอกว่านั่นมันมีต้นมะขามอยู่หนึ่งต้นจริงๆมันงามกว่านี้นะ พอมันโดนน้ำเนี่ยผ่านประจำเนี่ยมันเลยโทรมนะแต่มันไม่ตายตอนแรกผมนึกว่ามันจะตาย ผมก็เลยถามว่า ตอนแรกอะทุกคนจำได้ไหมว่าน้ำจะขึ้นไปบนรากมันเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยจะเออขึ้นไปข้างบนรากมันนะ ปรากฏว่าตอนนี้ผมแก้ด้วยวิธีการขุดดินข้างใต้รากให้ลงลึกไปประมาณครึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆด้วยกัน นะอันนี้ เห็นไหม เกือบจะเออแล้วแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยถ้ายังเอออยู่นะ ผมก็จะเอาหินออกแล้วก็คงต้องหา อ่าเขาเรียกว่า แผ่นอะไรที่มันแข็งแรงมาปูแทนหินก้อนๆที่ ปิดทางน้ำ เพราะว่าจากที่ดูตอนนี้แล้วมันเกือบจะล้นออกนะครับ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีหนึ่งว่าเมื่อน้ำเยอะมากๆมันจะไหลไปทันไหม แต่เดาไปเลยว่าน่าจะต้องเอาออกในอนาคต เร็ววันนี้ นะครับเพราะว่านั้นถนนตรงกลางนี้จะเปียกแล้วก็จะเป็นร่องลึก เดินลำบากอ่านี่ วันนี้เมื่อตอนบ่ายๆนี่คือ เศษซากของดินในร่องที่ใต้ ใต้รากมะขามนะครับผมขุดขึ้นมาเองอะเลยมากบตรงที่เป็น ร่องที่รถหกล้อ ที่ตอนที่สร้างบ้านพี่สาวและพี่ชาย ขับเข้ามาแล้วมันช่วงเป็นฤดูฝนเป็นช่วงฤดูฝนที่ กลายเป็นร่องรอยล้อ อ่ะมานี่ น้ำตรงนี้ค่อนข้างจะใสแจ๋วเลยนะครับแต่ตอนนี้ใกล้ๆมืดแล้ว นี่นี่ให้ดู เห็นไหม ข้างใต้เนี่ย มันจะมีกิ่งเล็กๆประมาณสัก ท่อแป๊บ นะครับสี่หุน แต่ผมคิดว่าจะไม่ตัดออกนะที่มันดิ่งลงล่างเผื่อไว้กักเศษขยะไปในตัว นะครับและตอนนี้ พอเอาดินออกมันก็ไม่เอ่อเห็นไหม นี่นี่ก็คือที่ผมขุดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง จริงๆจะขุดเยอะแต่มันขุดลำบากเพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่ เห็นไหม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าปกติตอนเช้าเนี่ยน้ำมันจะเออขึ้นมาเลยแล้วไหลไม่ทัน พอไหลไม่ทันมันก็ออกมาด้านข้างๆที่เปียกๆเนี่ย ไหลออกมานะไหลทางนี้ด้วยทางนู้นด้วย ไหลมา ตอนนี้เมื่อทำทางระบายน้ำให้มัน น้ำไหลคล่อง ก็จึงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม นะครับ อ่าแล้วก็นี่เป็นต้นมะขาม มะขามหวานเพชรบูรณ์ คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามะขามหวานนี่มันมาจากที่ใดของโลกแต่ว่าที่เราจะรู้จัก ก็คือ มะขามหวานเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับที่มีชื่อเสียงที่สุดนะ ก็คุณน้าที่เขาบ้านอยู่ใกล้เขาเป็นคนเพชรบูรณ์เขาบอกว่าคุณคุณโชค ไม่ต้องห่วง ขุดดินข้างใต้ได้เลยมันไม่ล้มเพราะรากมันเหนียวใหญ่แล้วก็ไปไกลแล้วก็มีรากเยอะผมก็มองว่าไปทางนี้ก็น่าจะมีทางนู้นก็น่าจะมีนะครับก็ภาวนาว่าอย่าล้มนะครับ ต้นมะขาม ลูกคาเทวาช่วยดูแลด้วยนะ ล้มทับนี่ตายได้นะหรือไม่ก็พิกลพิการได้นะหรือเดี้ยงนะ นี่แล้วพอมาตรงนี้ปุ๊บเห็นไหม เตี้ยลงเลยเมื่อเช้ามันค่อนข้างสูง อันนี้คือร่องรอยของน้ำที่ ยังเหลือตั้งแต่เมื่อเช้าก่อนที่ผมจะเปิดทางน้ำใต้รากต้นมะขามนะครับผม เห็นไหม อ่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป นะอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เกือบแล้วเกือบแล้ว ก็มีไอ้จุดตรงนั้นแหละที่ผมบอกอะ ว่าต้องเอาออกอีกหน่อยหนึ่งส่วนอันนี้จะท่อใหญ่กว่าท่อแรกนะเนี่ยอันเนี้ย มันจะกว้างกว่าเห็นไหมกว้างกว่า แต่ถ้าตรงนี้เกิดวันหนึ่งยังไหลไม่ทันอีกก็คงต้องเอาออก ให้มันไหลข้างๆไปแล้วก็หาแผ่นอะไรมาวางข้างบนนะครับผมข้างบนนั่นนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะ พอดีพี่ชายผมสวนเขาอยู่ข้างในเขาบอกว่าเออ มันแฉะจะแก้ไงนะเห็นไหม นะ มันยังไม่มืดนะเดี๋ยวผมจะส่องเข้าไปดูใกล้ๆนะ เห็นไหมมีเงาสะท้อนเห็นไหม นี่ โอเค เดี๋ยววันไหนถ้าน้ำจากคลองชนเขาปิดผมอาจจะขุดให้มันลึกกว่านี้อีกจะได้หมดปัญหาไปเลย นะครับอันนี้ นี่นะ เกือบเกือบนะ แต่มันจะเอ่อไปได้ข้างๆเดี๋ยว อาจจะต้องเอาหิน ก้อนนี้กับก้อนนี้ ออกเพื่อให้น้ำไหล จะได้ไม่ล้นมาข้างนอกนะครับ แต่ถ้ามันพอดีปิ่มๆแล้วมันไม่ล้นกว่านี้นี่ก็ไม่เป็นไรนะ คอยดูอีกทีหนึ่งในฤดูฝนหรือในช่วงที่เขาปล่อยน้ำเยอะกว่านี้นะครับก็ ใครมีปัญหาแบบผมถ้าเจอต้นมะขามก็ ขุดดินใต้รากได้เลยนะครับผมร่องน้ำนะครับไม่เป็นไร คนเพชรบูรณ์เขาการันตียืนยันว่า ผมยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันไม่ล้มไม่ตายแน่นอนนะครับผม มันเหนียวมันแข็งแรงครับ ช่องริโชค แนะนำวิธีขุดร่องดิน ใต้ ให้ใต้ใต้รากมะขามให้เป็นร่องน้ำแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ